สวัสดีค่ะพี่ขวัญ kncrazy นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยค่ะ เย
เฮ้เฮ้เฮ้
้ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่ซีอิ๊วค่ะ
เฮ้ จ้าจ้า
โอ้ ย ทุกค
<laughs>
น ตอนนี้เราโดนขังอะเราไม่สามารถออกจากสี่เหลี่ยมนี้ได้ ดูดิ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้อะ
เสียงมาต้อย มี4บล็อก อ้วนยืนไปแล้ว3บล็อกเขาอยู่บล็อกเดียวน่ะ
ก็แย่ละ หมูเนี่ย ยืนไปแล้วน่ะ3บล็อกน่ะ แล้วมันเข้ามาทำไมเนี่ย
หืมหืม
เฮ้ยอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หืม
น้องคืออาหารของเรา เอ๊ะ ไม่ใช่สิ
เฮ้ยซ้ายมือมีหมูเขา
น้องคือเพื่อนของเรา
แล้วจะไปยังไงอ่ะหมูตรงนู้นนะหมูอ่ะ
เออ นั่นดี อยากตัดไม้อะตัดไม่ถึงอะ โอ๊ย
เอ้า
โอ้
เฮ้ย
อ๋อ
ฮะ
นี่ไงเขาขุดดินมา แล้วมันก็ขยาย เธอขุดดินซิมันจะขยายไหมอุ้ยนี่ไงขยาย
เอ้า
อุ้ย
ไปแล้ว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 
อ๋อ แต่เราไม่สามารถเก็บ item เดิมได้ เราต้องหา item ใหม่ อันนี้ได้ปะ
กลับเร็วป่ะ
เออ gravel เออ อุ้ย ได้แล้วตัดไม้ตัดไม้
เจอซ้ายเจอซ้ายอือ
ผมตัดไม้ก่อนค่ะโอ้โห
อือ
ผมตัดไม้มา ไหนดูซิแตกไม้ออกมา อุ้ยแตกไม้ออกมาก็ได้ อ๋อ ทุกครั้งที่เราได้ item ใหม่นะคะ barrier ก็จะขยายพื้นที่ค่ะทุกคน น้องหมูไปไหนแล้ว เฮ้ย น้องหมูอยู่แถวนี้ โอเค ออกไม่ได้ <laughs> น้องหมูก็ออกไม่ได้
เราจะ
เดี๋ยวเขาทำโต๊ะครับเขาทำโต๊ะครับทำยังอะ โอเคเขาทำโต๊ะครับ เอ้า วางผิดนี่โต๊ะครับ
เอ้า เดี๋ยวเขาลองคัดด้วยอันดิมันจะเพิ่มป่ะทั้งคู่อ่ะ อ้าวเพิ่มเหมือนกัน
โอ้ได้ อ๋อ งั้นแสดงว่า2คนก็คือคูณ2ไง2คนคือคูณ 2หุยครับอะไรอ่ะ
เอ้า
เดี๋ยวเขาต้องทำขวานทำที่ขุด
ร้อย
โอ้ขยายเร็วมาก
ลองดูเลย
สาหร่ายไม่ได้อ่ะ ขุดมันไม่น่ะมันไม่ drop อ๋อ แต่นี้ขุดได้
อืม
ขุด clay ขุด clay นี่ไง ขยายละ ชิลครับชิลขุดหินเหรอ
อ่าเจอหิน
โอ้
เออ
ผมขอหินหน่อยครับ
ให้
ไม่เอาอ่ะ อันนั้นอ่ะ อ๋อ เอาก็ได้นี่หว่า ขยายพื้นที่ไปทิ้งแล้วแหละ หมดประโยชน์แล้วแกน่ะ ขอที่ขุดหินหน่อยครับคุณพี
อ๋อมีอันเดียวเพิ่งคน่ไปแค่3หิน
เริ่มกว้างแล้วทุกคน เราไม่โดนขังละ
เออ
เขาว่าเราต้องหา iron ให้ได้ ถ้าเกิดหา iron ได้เราก็จะตัดใบไม้ได้ ขวานไม้ เธอมีขวานไม้แล้วใช่ปะเธอน่าจะทำไปแล้ว แล้วต่อไปเป็นที่ขุดดินไม้ อ่ะ เธอไปถือซิ มันจะได้ขยาย เออขยายแล้ว
เห็นไหม อืม ยิบด้วย
แล้วต่อไปก็เป็น ดาบไม้ โอเค ทุกคน เราต้องคราฟดาบไม้มาด้วย เอาดาบไม้ไปถือครับ มันจะได้ขยายครับ อู้ ทุกคนดูขยายรัวๆเลย
อ่ะ
พอได้แล้วอันนี้ทิ้งเลย ของไม้เราไม่ใช้แล้วทุกคนโยนทิ้ง
ไอ้หมูไอ้หมูยืนหน้าแกตายแน่
ต่อไปอัพเป็นของหิน อู้ pickaxe หินมาแล้วจ้า แต่เราต้องลงไปหา
ไอ้หมู
iron นั่นเนี่ย ไอหมูไปไหนแล้วอย่าไปฆ่าน้องเลย น่าสงสารเอ้ยนี่ไงนี่ไงดินอันนี้เราขุดได้นะมันก็น่าจะขยายอยู่
ฮะ
อ๋อมันต้องมีที่ขุดปะ อ๋อมันขุดมาเป็นดินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เกี่ยว เฮ้ยหินนี้เห็นไหมนี่
เออหินเนี้ยหินเนี้ยหินแปลกๆอ่ะเออนี่ไงอุ้ยข้างหน้ามีอะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อเมล็ดพืชเมล็ดพืชก็ได้เมล็ดพืชก็ได้
เฮ้ย แจ๋ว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  เฮ้ยบล็อกเห็ดซ้ายมือเห็ด
เฮ้ยเห็ดเหรอไปดีครับรออะไรอ่ะ
อ้าว ต้องขุดยังไงอ่ะ
<chuckles> อ๋อมันขุดไปเรื่อยๆให้มัน drop เป็นเห็ดแดงอ่ะ เอ้ย drop ไหมเขา
จับแล้ว
เอ้า
โอ้อันเดียวโหเยอะมาก
ยังไม่เห็น drop โอเค ขยายเพิ่มแล้วขยายเพิ่มแล้ว เฮ้ย
เน้นตะลุย
เราตัดต้นอะไรนะเราตัดต้นสีดำใช่ปะแล้วถ้าเกิดเราตัดไม้คนละต้นน่ะ
เฮ้ย ดอกแดงนี่
สมมุติเราตัดต้นโอ๊กมันได้ปะ เฮ้ยได้เธอมาตัดต้นโอ๊กเร็ว
ตัดแล้ว
เออมีต้นโอ๊กต้นสีขาวด้วยอ่ะใช่ใช่ใช่
แล้วแปะ โอ๊กด้วยแปะด้วยแปะโอ๊ก
เราเน้นขยายพื้นที่แล้วกันนะทุกคนฮึบ ขยายพื้นที่แล้ว
ขวามือเจอดิขุด
ต้นสีขาวต้นสีขาวก็ได้นะ
ว้า ได้ของเต็มเลย
ขยายอีกแล้วอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เอ๊ะเอามาขอถือด้วย
นี่ นี่นี่
โอ้โห ขยายพื้นที่แบบรัวๆแล้วก็ยึดกันละกัน
เอ้า
<laughs>
มากโกงมาก
โอ้ตรงนี้มันมีอ๋อมันเป็นของนี่ข้างล่างอ่ะเฮ้ยถ้าเกิดเราฆ่าไอ้ซอมบี้น้ำเราก็จะได้เนื้อซอมบี้มันก็น่าจะขยายหรือเปล่าเอ้า
มาก
มานี่มานี่มานี่ฉันไปตรงนั้นไม่ได้มานี่สิเข้ามาเออเข้าได้แต่ออกไม่ได้นะจ๊ะว้าย
สาหร่ายนี่
โดนดักฆ่าเลยเนี่ยบอกเลยออกไม่ได้อ๋อ
ไฟไหม้ป่า
โอ้ โดนลาวาไฟไหม้
เฮ้ยนี่บล็อกนี้ นี่ไง
อ๋อขอด้วยขอด้วยขอด้วยอ้าว ขอบคุณนะแทนที่จะโยน เฮ้ยขยายแล้ว
บล็อกหินนี้ยังไม่มี
อันไหนหินไหน อ๋อไอ้ข้างบนข้างบนมียังอ่ะไอ้ข้างบนอ่ะ
เฮ้ยเห็นนี้เห็นนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ข้างบนก็ แตกต่างนะ เออว่าเห็ดขาว
เห็นนี่นี่
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเธอจะฆ่าหมูเหรอ
เจอ อุ้ยไม้ขาวตัดยัง
ตัดแล้วเขาตัดแล้วเธอตัดยังน้องหมูพี่หิวอะพี่ขอโทษนะ เธอเอาเนื้อมา โอเคเธอเนื้อไปถือเร็วเธอเนื้อไปถือเร็ว
ชั่วมาก ข้างหลังขวามือ
อ๋อ หลงทาง เย้ เอ้า เอ้า ขโมยกินกันเฉยแล้วที่แทนที่จะเผาก่อนมันจะได้อิ่มโถเอ้ย
<laughs> เอ้ยต้นขามันสูงอะ
มันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นเธอเตี้ยเปล่า
มันสูงเนี่ยมาดูดิแหมมาดูเนี่ย
เธอเตี้ยเธอเตี้ย เธอเตี้ย เธอเตี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
<laughs> ฆ่าไก่ดีกว่า นี่
แล้วพึ่งอ่ะพึ่ง
<laughs> อุ้ย
ว้าย
แล้วเธอไปทุบรังผึ้งทำไม
ว้าย
นี่ไงโดนผึ้งต่อย
ว้ายช่วยด้วย ช่วยด้วย
<laughs> โดนผึ้งต่อย ว้า
มาดิ
ย
มาดิมาดิมาดิวะ
เออว่ะผึ้งมา
ไม่ได้กลัวหรอกนะ
drop ของบ้าไม่น่า drop creeper creeper creeper
ว้าย
<laughs>
ว้าย ว้าย
ถ้าเราฆ่ามันตายเราจะได้ gunpowder โอ้โห ไม่ drop มันไม่ drop ไว้
อุ้ย ฉันว่านะเราต้อง
เพราะว่าเราต้องลงถ้ำอยู่ข้างนอกไม่ไหว จริงๆ อันนี้จริงๆ ว้าย
ว้าย
เธอตีมาหาเขา
เฮ้ยเออ
<laughs> ว้าย เธอตีลงมาทำไมเนี่ย
ของฉันของฉัน กล่องระเบิดด้วย
ว้าย
ว้าย
<laughs>
ดาบหมูหายดาบหมูหาย
ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมันละ
มีดาบตีมาสิมีดาบตีมาสิมีดาบมาเกณฑ์มีดาบฉันไม่มีดาบ
ว้าย <laughs> ฉันครึ่งหัวใจ ฉันครึ่งหัวใจ ถ้ามันยิงโดนฉันคือฉันตาย ว้าย ดูดิมีคนหนีอ่ะ ดูดิมีคนหนีแหละอ่ะ
เอ้าลงไหนอ่ะ
<laughs> หาทางขุดเอาลงมา ไม่เห็นจะเจออะไรเลยอยากได้ถ่านอ่ะวินี่ไงถ่าน แหมพูดถึงก็มาเลยนะแกเนี่ย แล้วจะลงมาทำไมกำลังขุดจะได้อยู่แล้ว
ลาลาลา
<laughs> น่าตีให้ตายอ่ะนะ
เออจะตายจะตายจะตาย
น่าตีให้ตายเลยอ่ะนะ แล้วทำไมมันพื้นที่ขยายเธอได้อะไรอ่ะ อ๋อเผาเนื้อกินเหรอ
โอ้โห เอาไปถือถือแล้วคืนนะครับอันนี้ไม่มีกิน
ขอถือหน่อย
เห็นภาพครั้งแรกคืนแน่นอน
ถือแล้วก็กินครับ
นั่นไง เรียกมันมาก
<laughs> ขอบคุณนะ คือแบบกำลังหิวอยู่พอดีเลยอ่ะ
เรียนมาเตอร์ โอ้ย
โอ๊ย แล้วก็อย่าเดินไปเดินมาสิ คนจะขุด
ตามมาตามมาหนูนี่คืออะไร
นี่คือ หิน
ผมแล้วเอา
<laughs>
คนเดียวด้วย
ขอด้วยดิ ขอถือด้วย
เอา คืนนะครับแล้วก็คืนนะครับอันนี้
เอ อ อ่ะ คืนครับ เอาไปเผาครับ เอาไปเผา มันจะได้ขยายเพิ่มครับ
นั่นคือฉันก็คนดูของฉันแกไปฉันสุดฉันก็ต้องไปอีกทางหนึ่งหนีเก
<laughs>
ไม่เข้าใจเหมือนกันแกไปกินแรงฉันจริง
ฉันก็แบบว่ามาแย่งแกไง เฮ้ย ใครขุดได้อะไรอ่ะ
ๆอุ้ย อุ้ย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 
ได้อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ <laughs>
ได้เพลงหินเหล็กไฟ
<laughs> มันมีด้วยเหรอเพลงหินเหล็กไฟอ่ะแล้วไม่คิดจะเอาให้เขาเลยเหรอ
เนี่ย ไม่บอกก็เห็นมองหน้าแล้วก็ไม่เอา
เออเขายังไม่ได้ถือเลยโอเคได้ละ thank you
เพชร นี่ไงเพชร
ฮะฮะ โกงโกงมากแต่เดี๋ยวนะเธอขุดไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เธอต้องหาไอรอนอีกหนึ่งอันน่ะ <laughs>
แต่งั้นผม บอกแล้วใครวิ่งนะสุดท้ายใครไม่เจออีกแล้วครับผมเจออีกแล้ว ครับผมใส่อีกเพชรหนึ่งอีกเพชรหนึ่ง
เอาดีไม่รู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงนี้อ่ะพอเปลี่ยนทางมาปุ๊บคือแบบเนี่ยเธอต้องยกความดีความชอบให้เขานะเพราะว่าเขาไปขุดทางเก่าเธอใช่ไหมเธอก็เลยต้องแยกมาทางนี้
ไม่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 
เธอต้องให้ความดีความชอบเขานะไอหินดำอันนี้เราขุดได้มันจะได้ขยายนี่ไงหินดำอ่ะเออ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องพูด
โอ้ย3 เม็ดเลยอ่ะ
โอ้ยเจออีกหนึ่งอันเจอแร่พีพีอ่ะพีอ่ะ
ไปทางนู้นละ ลาพีชเหรอ ดวงดีจังอ่ะดวงดีเกิ
ผมเก่ง
นดวงดีเกิน ใช่ปะเนี่ยคุณไม่ได้ใช้เอ็กซเรย์ใช่ไหมครับอันนี้
ไม่ครับผมว้าย
คุณไม่ได้ใช้เอ็กซเรย์
เจอถ้ำเลยครับผมโอ้โหกระอกเลยเจอทองเลยครับโอ้โห
ฮะ โอ้โห โอ้ยนี่แหละนี่แหละอันนี้ไงเบอร์รี่นี้เราก็ได้นะเนี่ยเบอร์รี่
เจอทอง
เบอร์รี่เบอร์รี่ย่า พื้นที่ขยายเพิ่มละเธอต้องหาเหล็กเพิ่มอ่ะ
เจอเหล็กก็เจอเหล็กครับผมเจอเหล็กละเจอเหล็กละ
โอเคโอเค อ่ะเราเก็บให้หมดเลยตรงนี้อย่างน้อยเขาก็ได้ iron ละ
มันจะเป็นราชาโจรกันที่หลัง อย่างน้อยก็มีขวานเพชรและ
อุ้ยเธอไม่ให้เขาถือหรอ
เย้จัง
ตักลาวา โอเคมาถือมะมาถือมะ อุ้ยเขาเห็นชื่อเธออยู่แวบๆเมื่อกี้ อ่ะ ถือน้ำที่ใส่ลาวา แล้วก็เททิ้ง
เจ๋
แล้วก็ไปตักน้ำธรรมดา ไปตักน้ำธรรมดาโอเค เฮ้ย ลาดอันนี้ก็ไม่ได้นี่หว่า มันจะได้เป็น obsidian เธอขุดดิเออ <laughs> เอ้ยฉลาดนี่
แล้วก็ขุด แล้วก็ขุดครับผม นะครับผมขออนุญาตเลย
เบอร์รี่เธอได้ยังโกเบอร์รี่อ๋อได้แล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยขอหน่อย งานนี้เธอไม่ได้อันนี้เธอไม่ได้นี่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  อ่ะ drop มา
แจ๋ว
สวยอันนี้เธอได้ยังบล็อกอันนี้น่าจะยังไม่ได้
ได้มั้งเอายังเหรอั
ย งเห็นไหมล่ะ ทำรองเท้า และอันนี้ก็ทำกางเกง โอ้ อ๋อคือ craft ทุกอย่างอ่ะ item ใหม่ๆอ่ะคือได้หมดเลยทุกคนปะ เราว่าเราขึ้นกันดีกว่าเราไปดูข้างบนดีกว่าว่าตอนนี้มันขยายไปได้ไกลขนาดไหนละ ว้าย
ไปไป
<laughs> อุ๊ย
ไปแล้ว
ไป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 เว้ย อ๋อ ที่ไหนเนี่ย
ชาลี
โอ้โหกว้างมากอ่ะเราอยู่จากตรงไหนนะตอนแรกที่เราอยู่อ่ะ
เฮ้ยชูการูน อือหือ
เอ้ยเธอข้างหลัง creeper <laughs> ไม่หนึ่งแต่ถึงสอง <laughs> เยอะเชียร์ ว้าย ว้าย ถ้าเราฆ่า creeper ได้เราจะได้ gunpowder จากมันมา แล้วพื้นที่ก็จะขยายอีกหนึ่งที่นั่นไง ได้มาแล้ว
ตัดไม้ก่อน
ว่าแต่เธอก็ยังไม่ให้ที่ขุดเพชรเขาเลยนะ
เราสื่อที่ได้ปะ
ที่ขุดเพชรอ่ะ เออ thank you คุณเจกี ขอบคุณสำหรับของสมนาคุณนะคะ
อืม
<laughs> โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเราก็จะมาคราฟของนะคะคุณน้องนี่ค่ะรั้วนะคะอันนี้คือรั้วนะคะ คุณพี่เอารั้วไปค่ะคุณพี่ ใช่ค่ะในเมื่อเรามีรั้วแล้วเราต้องมี slab ด้วยนะคะคุณน้องแล้วก็มีบันไดด้วยนะคะ คุณพี่อย่าไปไหนไกลค่ะจะได้โยนของให้ถูกนะคะนี่ค่ะ อุ้ยดูดิดูดิมันขยายไปแล้วหูอย่างไวอะอย่างไวอะ ต่อไปอะไรอีกอะช่วยคิดหน่อยดิรั้วรั้วรั้วโอเคเป็นรั้วไม้นะคะคุณพี่อ่ะคุณพี่คะคุณพี่ ใกล้ถึงแล้วทุกคนเราจะได้เก็บดอกไม้กันแล้ว ต่อไปก็จะเป็น สแลบแล้วก็ นี่ โอเคอ่ะคุณพี่
ได้ชูการูนแล้วก็กระดาษอ่ะ
เออดี โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไปเก็บเด็ดดอกไม้กันเด็ดดอกไม้ เย้ นี่ เฮ้ยไข่ไก่ ไข่ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่
สองฟอง โอ้
เฮ้ยขอด้วย
ป้า
ยาฮูโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ไม่ถูกขังในพื้นที่แบบแคบๆแล้วนะคะเราก็ขยายพื้นที่ของเราได้แบบโคตรใหญ่อะทุกคนตอนนี้โอเคค่ะถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ไปจ้า